ติดเชื้อ HIV 3 ทางหลักนี้เท่านั้น ฟังโปรบีเลยค่ะ 3 ทางหลักนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้เชื้อ HIV ส่งผ่านจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งเนี่ยนะ มี 3 ช่องทางหลักนะ อย่างแรกคือเพศสัมพันธ์ ซึ่งเขาบอกว่ามากกว่า 97% ของผู้ติดเชื้อ HIV คือติดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัย จะติดเชื้อ HIV คือคนที่อยู่กับเชื้อ HIV ทุกวันนี้สมมติ100คนเนี่ย 97 คนคือติดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยไม่ได้ป้องกันนะคะ ทางหลักที่2ที่ติดกันก็คือจากอุปกรณ์ฉีดยาจากเข็มที่แชร์กันเนี่ยนะ เขาบอกว่าพบประมาณแค่ 3% ของผู้ติดเชื้อ HIV นะ คือติดจากเข็มเนี่ยแค่ 3% คือติดทางนี้น้อยมาก ติดทางนี้น้อยมากนะคะ ที่ว่าติดยาเสพติดกันแล้วก็มาแบ่งกัน หรือว่าเข็มที่แบบฉีดยาของผู้ติดเชื้อ HIV แล้วพลาดมาฉีดบุคลากรทางการแพทย์ หรือเข็มที่เอาไปสักลายผู้ติดเชื้อ HIV แล้วมาสักลายเราแบบนี้นะคะ คือติดแบบนี้เนี่ยมีน้อยมาก ถ้าในผู้ติดเชื้อ HIV 100 คนจะมีลักษณะนี้แค่ 3 คน ติดเชื้อจากเข็มเนี่ยแค่ 3 คนน้อยมากนะคะ แล้วก็ทางหลักที่ 3 นะที่ส่งผ่านเชื้อ HIV คือถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูก จากแม่สู่ลูกซึ่งน้อยกว่า 0.5% เลยด้วยซ้ำตอนนี้นะคะ เพราะว่าสาธารณสุขบ้านเราตอนนี้ดีมาก ถ้าหญิงตั้งครรภ์นะคะ ไปฝากท้องทุกอนามัยทุกโรงพยาบาลรัฐนะคะ หรือทุกคลินิกอะไรก็ตาม จะมีการตรวจเลือดเช็คว่าคุณแม่มีเชื้อ HIV หรือเปล่า จะได้รีบให้ทานยาต้านไวรัสนะคะ แล้วลูกก็จะได้ไม่ติด แล้วก็จะมีการผ่าท้องคลอดนะ ไม่ให้คลอดทางช่องคลอด ไม่งั้นผ่าทางช่องคลอดเดี๋ยวจะติดเชื้อคุณแม่ได้ แล้วก็จะไม่ให้นมแม่นะคะ เพราะว่าการให้นมแม่ลูกก็จะติดเชื้อได้ถ้าไวรัสโหลดภายในตัวคุณแม่ยังสูงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแม่ฝากครรภ์เร็ว ก็จะได้รีบทานยาต้านไวรัสเร็ว ไวรัสโหลดต่ำมากๆ ลูกก็จะปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ 3 ทางหลักนะ ทางเพศสัมพันธ์ ทางเข็มฉีดยาร่วมกัน และ 3 คือแม่สู่ลูก ซึ่งเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง 97 นะคะ 3% เนี่ยเป็นการใช้เข็มฉีดยา น้อยกว่า 0.5% คือแม่สู่ลูก น้อยมากๆ จะเห็นว่าการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันนี่แหละ คือทางหลักเลยที่ส่งผ่านเชื้อ HIV 5 ของเหลวของผู้อยู่กับเชื้อ HIV ที่ถ้าเกิดเรามีปฏิสัมพันธ์กับเขาแล้วจะติดได้คือ 1 ของเหลวในช่องคลอดเขา 2. อสุจิเขา 3. เมือกใสๆนะคะที่ผู้ชายหลั่งก่อนที่จะหลั่งอสุจินะคะนมแม่น้ำนมแม่เลือดถ้าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับ 5 ของเหลวในตัวของผู้ติดเชื้อ HIV นี้นะคะเราจะไม่ติดเชื้อ HIV จากเขาค่ะโอเคการอยู่กับเชื้อ HIV เนี่ยการที่อยู่ร่วมกับผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยไม่ได้ มีปัญหาไม่ได้ติดกันง่ายๆนะคะใช้ชีวิตประจำวันกับเขาได้เลยเลิกเหยียดนะคะเลิกไปกีดกั้นเขานะคะเราอยู่ร่วมกับเขาได้เป็นปกติเลยเพราะว่ามันไม่ได้ติดกันง่ายๆมันติดแค่3ทางหลักนะคะคราวนี้ถ้าเผอิญว่าคุณอยากเพิ่มภูมิต้านทานหรือคุณอยู่กับ HIV แล้วนะอยากเพิ่มภูมิต้านทานนะคะเพิ่ม CD4 นะบีมีตัวช่วยบีมีตัวนี้ นะคะเป็นสารสกัดธรรมชาติผลิตที่อเมริกานะคะนำเข้าไทยมาเกือบ 20 ปีแล้วนะคะเป็นแบบเจลนะคะดูดซึมเร็ว แล้วก็ดีแล้วก็มากกว่าแบบเม็ด 5 เท่านะคะทานได้ทุกเพศทุกวัยบีเองเนี่ยก็ทาน เพื่อเสริมภูมิต้านทานนะไม่ได้ติดเชื้อนะ <laughs> แต่ว่าอยากจะแข็งแรงนะคะก็ทานมา 16 ปีแล้ว ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย